ผม super mega โอ้ยแตกเต็มหน้าแตกเต็มหน้าดอกนี้ ดอกนี้ล็อก ก็กราบสวัสดีนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม Treasure of Aztec <coughs> คันคอ <laughs> ก็นั่นแหละผมตามสูตรตามทรงตามสไตล์ตามเดิมนะเราปั่นสล็อตกันอยู่ที่เดิมที่เดียวหนึ่งเดียวที่นี่ เว็บตรงไม่ผ่านเอเย่น168 private นะครับผม free spin free spin free อ้าว แม่งทำทรง เอาว่าย้ำกันก่อนนะกันนะผมย้ำทุกครั้งย้ำทุกคลิปย้ำตลอดมาและจะย้ำตลอดไป สมัครไม่ต้องฝากตังก่อนนะผมสมัครเข้าไปดูระบบอัตโนมัติ 100% ก่อนได้เลยทั้งตัวโหดมาเว้ย <laughs> ไม่โหดมากครับผมนั่นแหละทั้งการฝากถอนเงินการกดรับโปรโมชั่นค่าคอมมิชชั่นคืนยอดเสียโยกตังโน่นนี่นั่นนั่นนี่โน่นทุกๆอย่างทุกๆการกระทำเป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมดนะผมและที่สำคัญ ฝากถอนตัวโหดแตกเว้ยมาดังไหลต่อไว้เต็มเต็มเต็งเต็งตึงตึง super mega มาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ถึงไหนแล้วก็ไม่รู้โมแต่สะดุ้ง super mega ครับผม ถึงไหนแล้วนั่นแหละเอาเป็นว่าสมัครไม่ต้องฝากตังก่อนนะเข้ามาดูระบบอัตโนมัติก่อนนะผมและที่สำคัญนะฝากถอนก็ไม่มีขั้นต่ำแต่หน้าฝากถอนไม่มีขั้นต่ำครับผม5 บาท 10 บาท test ระบบก่อนได้เลยทั้ง True Money Wallet และธนาคารนะ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปอยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดเท่านั้นครับผมไม่ปักหมุดไม่ใช่จะใส่เดี่ยวให้ด้วยและตอนนี้จบไปที่ bet 10กันอีก3ที <laughs> วิหน้าทองหน้าทองยังไงโอ้โหไม่น่าไปหากันได้เลยอะหน้าทองยังไงได้ปุ้ยหน้าทองมาโอเค super mega หน้าทองฉันจะเป่าคาถา bet 10มาว่า super mega แบบบาราก้าบูมบาบูบาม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 ซัมเบ้ไปหมดแล้ว เป็นยังไงเป็นยังไงมึง bet 10ครับผม bet 10ครับท่านผู้ชม โอเคป่ะจบ ก็นั่นแหละสำหรับวันนี้ลาไปก่อนทุย <laughs> ขยับ bet ขยับ bet ก่อนขยับ bet ก่อนขยับ bet เสร็จทุกเกมตามสูตรตามโซนครับผมไป ขยับ bet ชิมลางสัก10 ทีเมื่อกี้ฉันจึงเป่าคาถามาเลยอ่ะนัดหน้าทองมาเลยผมตอนนี้ปรับเข้ามาให้ หน้าทองออกปุ๊บโรคก็เปลี่ยนไปวายมาตรงนี้ยังไงต่อยังไงต่อม่วงม่วงน้อยดอกนี้มาดิมาดิ วู้ฮู้เป็นยังไง super mega มาอีกแล้วครับผมบารากาบูมบูมมาเหมือนกันเปรียบนะฮะแต่อันเมื่อกี้คูณเยอะกว่าเพราะอันนี้ขยับ bet มาแล้วผมอันนี้คือลั่นลั่นปุ๊บปั๊มสเมยอดประมาณกันครับผม super mega มาเหมือนกัน โอเค โอ้สุดใจสุดใจจังเลยชื่นใจมากๆเลยไป ไปไปไปหมดไปหมดไปเป็นนี้หมดไปกูให้อีก10,000ทีแม่งหลอกหลอกครับผมขยับ bet แม่งไปวู้ฮู้วู้ฮู้ขยับ bet เสร็จทุกเกมครับผมตามโซตามทรงชิมรางซะเสพเทชิมรางสะให้มาดิมามึงมาดิขยับ bet เสร็จทุกเกมเป็นไงอะหน้าทองมาต่อปะล่ะจะต่อปะล่ะไม่ต่อ โอเคไปไปไปหมดแล้ว bet นี้กูว่ามาดิขยับ bet มันต้องมีอะไรหวือหวาให้กูสักอย่างครับผมไม่ super mega ก็ต้อง free spin แบบนี้ฮะไป10 ทีปาฏิหาริย์หน้าแรกหน้าแรกก็ลั่นอ้าวหน้าแรกไม่เป็นไรแล้วกันหน้าต่อไปก็ยังไม่มาอีกหน้าหนึ่งโอ้โหลั่นลั่นมาวิ่งปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเราอยู่เซิร์ฟเดียวกันหมดเนี่ย <laughs> แม่งนิ่งเกิบมาเลย มาโอเคยังไงยังไงโอ้โหมึงไม่เป็นสีเขียววะ ไป มาวายยังไงตัวคิวซะด้วยมึงกูจะแตกกับอะไรอ่ะกูจะแตกกับอะไรอ่ะมาดิ ลงมาหมดแล้ว โอ้โหก้อนโตไม่มี mega ไม่มาไม่มีอะไรเลยครับผมตอนนี้ free spin เหงาเหงาฮะ free spin เหงาเหงาของเรา free spin เหงาเหงาของเราของเราของเราวายมาดอกนี้ ดอกเอ้ยน้ำเงินโอ้ช่องแรกไม่เอาหน่อยวะ มาไอ้ม่วง ม่วงยังไงม่วงยังไงไหลต่อเป็น super mega ไหม super mega ไหมล่ะ super mega ไหมล่ะมาดิดอกนี้อีกดอกหนึ่งขออีกดอกหนึ่งขออีกดอกเดียววายมาตรงนี้ยังไงวายยังไงวายยังไงไม่น่าไปต่อแล้วล่ะอุ้ย ไอ้ม่วงไอ้ม่วงมาครับผม super mega โอ้ยแตกเต็มหน้าแตกเต็มหน้าดอกนี้ดอกนี้หลอกกูเสียงหลงเลย super mega แบบ คือตัวโหดเสร็จตัวกระโปกต่ออะตัวกากากมาต่อเลยอะ ตัวกากากมาต่อไม่ให้ต่อเต็มหน้าแล้ว super mega ลั่นลั่นบึ้มบั้มซาเบ้มาก่อนเลยตอนนี้ครับผม free spin ดอกนี้เน้นเน้นเต็งเต็งตึงตึงเต็งเต็งตึงตึงก็จบกันที่ free spin นี้เลยกันนะครับผมนั่นแหละก่อนจากกันอย่าลืมฝากลิงก์สมัครทุย มันต้องจบแล้วดิเนาะก็อย่าลืมนั่นแหละฝากลิงก์สมัครที่ใต้คลิปในคอมเมนต์ที่ปักหมุดด้วยกันนะผมกูจับมือกูไว้จับมือกูดึงกูดึงมือกูไว้กูพอแล้วกูต้องพอแล้วกูต้องพอแล้วตีมือแตกกูจะตีมือแตกตีตีตีไปกันต่อไปกันต่อโอเค <laughs> ขออีกสัก10 ทีขออีกสัก10 ที10 ที10 ทีมีโอกาส10 ทีมีโอกาส10 ทีได้โปรด10 10 10 10 10 10หมดแล้วหมดแล้วโอกาสของมึงหมดแล้วโอกาสของมึงหมดไปแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ย ไม่เรียบร้อยครับผมเลข0มาพร้อม free spin โอ้ยโอเคเมื่อกี้กำลังจะสั่งลาเลยนะ <laughs> เมื่อกี้กำลังจะสั่งลาครับผมนั่นแหละมาชม free spin เอาเป็นว่าดอกสุดท้ายของจริงของจังนะผมของจริงของจังยังไงกูพูดแล้วนะดอกสุดท้ายต้องมาแล้วนะ super mega ปิดฉากครับผม free spin ดอกสุดท้ายแน่นอนต้องมีสักอันต้องมีสักอันปั่น1ปั่น2ปั่น3ปั่น4ปั่น5ปั่น6ปั่น7ปั่น8ปั่น9ปั่น10ปั่นไรไส้ มาหน่อยสิวะ มาหน่อยสิวะ คนนี้ชื่อว่า ไฮโอไซมาเซ บ้าแตกไปแล้วตึงดอกและอีกดอกหนึ่งไม่มา กูขยับ bet มาแล้วนะ <coughs> ก็โตมันก็ต้อง มาหน่อยสิวะ โอ้โห จบแบบเหงาเหงา คือคนซื้อนี่แบบก่อยเลยถ้าซื้อนะผม ก็นั่นแหละประมาณนี้ผมก่อนจากกันก็อย่าลืม ฝากลิงก์สมัครนะลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปอยู่ในคอมเมนต์ที่ปักหมุดครับผมระบบอัตโนมัติ 100% ฝากถอนก็ไม่มีขั้นต่ำ ถึงแม้ดอกสุดท้ายจะเหงาๆไปหน่อยก็ไม่เป็นไรผมระหว่างทางคือบึ้มบั้มซัมเบ้แน่นอนนะก็สำหรับนี้ เบาๆบางๆเพียงเท่านี้ผมลาไปก่อนขอบคุณและ สวัสดีครับ